ขกผู้มีเกียรติครับที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
ครับผม จากพัฒนานิคมฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรเป็นเหยื่ออีกหนึ่งรายที่ถูกผมหลอกให้มาปลูกกล้วยให้นะครับ ก็จะมา ชมการสาธิตการใช้งานของเครื่องเจาะดินนะตัวนี้ จะเป็นแบบล้อลากครับ ดอกพับได้นะคือเวลาเจาะเราไปแบบนี้เราเวลาเราเคลื่อนย้ายเรากลับทางด้านหนึ่งดอกจะพับขึ้นด้านบน แบบนี้นะครับแล้วเราก็เคลื่อนย้าย
สามารถลากไปได้เลยสะดวก
อย่างนี้ นะก็ลากอย่าลากจะเข็นก็ได้ฮะตามที่สะดวก นะบางที พื้นที่มัน ขรุขระมากเราก็ใช้ลากเอาเข็นอาจจะติดเราก็ลากเอา แต่พื้นราบเราก็เข็นเดินหน้าได้ นะก็ตัวนี้จะมี ชุดนี้จะเป็นตัวกันสำหรับไม่ให้ดินมาโดนเครื่อง หรือว่ามาอัดถ้อยเสียเวลาเราเจาะ หน้าฝนดินเปียกๆดินแฉะอะไรเงี้ย มันก็จะไม่โดนเครื่อง นะก็จะมีตัวกันตัวนี้ไว้ นะแล้วก็ชุดแท่นนี้ก็จะเป็น ชุดที่ช่วยผ่อนกำลังเรา ช่วยรับแรงบิดของดอกสว่านเวลาเราเจาะไปเนี่ย ตัวดอกมันหมุนไปทางหนึ่งเราโดยปกติแล้วเนี่ย เครื่องที่ไม่มีล้อเนี่ยเราจะต้องดึงเพื่อฝืนแรงหมุนของดอกสว่าน นะ ยิ่งถ้าไปเจอดินแข็งๆหรือว่าไปเจอหินเจอรากไม้เนี่ย แรงบิดยิ่งยิ่งเยอะเพราะว่า รากไม้มันแข็งมาก ดอกมันเจาะไม่ไปปุ๊บมันก็จะบิดข้างบน
มันจะไปคว้านกับ เกาะกับดอกสว่านเกี่ยวกับดอก
ไปเกี่ยว ปุ๊บดอกมันหยุดพอดอกหยุดปุ๊บกำลังมันยังเหลืออยู่มันก็มาหมุนข้างบนเนี่ยทำให้เราเหนื่อยมากหรืออาจจะเหวี่ยงเรา นะแล้วก็ บางทีไปเจอดินแข็งเนี่ย นะไอ้ตัวนี้เนี่ยบางทีมันดิ้น ตัวดอกมันดิ้น นะ ก็อาจจะมาเป็นอันตรายกับขาเราได้กับเท้าเราเนี่ยมันดิ้น แต่ตัวนี้เวลาเราเจาะเราจะอยู่ห่างนะก็ประมาณสัก10 เมตร ก็ช่วยความปลอดภัยได้ระดับหนึ่ง นะ การบำรุงรักษาเครื่องนี้ก็ไม่ยากครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิด นะอยู่ด้านบน โซ่ คันเร่ง นะมีสวิตช์เปิดปิดตัวนี้ on off มีคันเร่งนะฮะ เครื่องทำงานตามแรงเหวี่ยง นะถ้าแรงเหวี่ยงไม่พอตัวดอกจะไม่หมุนเราต้องเร่งเครื่องให้รอบ พอที่จะเหวี่ยงคลัตช์มาจับกับจานคลัตช์ได้ นะ ตัวนี้การบำรุงรักษาก็จุดที่จะเสียบ่อยๆก็จะเป็นพวกท่อยางต่างๆก็มีอยู่2-3 จุด นะมีท่อน้ำมัน มี ลูกปั๊มตัวนี้ไว้ยักน้ำมัน แล้วก็แผ่นเฟรมข้างในคาบูแค่นั้นนะตัวนี้ชุดซ่อมประมาณ70 บาทถ้าซื้อแถวนี้ ชุดซ่อมในคาบูเขาเรียกเป็นชุดซ่อมมันก็จะมีแผ่นเฟรมแล้วก็มี ประเก็นประมาณ 2-3 ตัว ก็เขาขายเป็นกล่องกล่องละ70 บาท ส่วนลูกปั๊มนี่ก็ที่นี่ขายอยู่ อันละ20 บาท บางที่อาจจะถูกกว่านี้ฮะผมเคยซื้อได้อันละ10 บาท หรือว่าแล้วแต่ร้านเขาต้นทุนแต่ละที่ไม่เท่ากันนะบางร้านอาจจะขาย30 40นะฮะท่อยางก็ไม่แพงครับหาซื้อได้ทั่วไปคืออะไหล่เนี่ยใช้ตัวเดียวกับเครื่องตัดหญ้าได้เลยนะ ที่บางคนถามว่าจะไปซ่อมที่ไหนก็คือที่ไหนมีร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้ายกเข้าที่นั่นซ่อมได้เลยครับอะไหล่ทั่วไป อย่าง ว่าใช้ไปนานๆเครื่องหลวมเงี้ยพวกแหวนพวกลูกสูบอะไรเงี้ยก็ใช้ของเครื่องตัดหญ้าได้ นะ อีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวดอกสว่านเนี่ย ของผมจะต่างกับของที่อื่น ตรงที่ว่าของผมเนี่ยมันเป็นลูกก้นหอย นะ เวลาเจาะไปเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวหญ้าไม่เกี่ยวกับรากไม้ มันจะเป็นลักษณะการเฉือนออกเฉือนแล้วเหวี่ยงออก มันก็จะไม่พันหญ้าตัวนี้ แต่ถ้าไปเจอเถาเนี่ยอย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเถาเยอะมันก็พันดอกเหมือนกัน แต่มันไม่พันตรงปลายเนี่ย นะแต่ถ้าเป็นหญ้าไม่รกมากเนี่ยเจาะได้สบายนะอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าเป็นเถาก็ดึงออก แต่เป็นหญ้าอื่นที่มันไม่ยาวมากเนี่ยเจาะได้สบาย นะ ตัวนี้ใช้จุดหมุนใช้เป็นบูท ขนาด4 หุนเลยแข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวพัง นะ ทดลองเครื่องกันเลยครับ
แล้วน้ำมัน
น้ำมันใช้แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมัน 95 ครับน้ำมัน
คือต้อง 95
95 ผสมออโต้ลูป
อันนี้เป็น 4 จังหวะแล้วใช่ไหม
เป็น2จังหวะ
ของแต่นี้ก็ต้องใส่ตัวรู้
ผสมออโต้ลูปครับ อัตราที่บริษัทเขาแนะนำก็คือ 25 ต่อ 1นะหรือว่า
1 ลิตร 25 ซีซีต่อ1 ลิตร
ไม่ใช่25 ส่วนต่อ 1 ส่วนต่อ ออโต้ลูป 1 ส่วน
อ๋อ
25 ส่วนต่อ 1 ส่วน ก็โดยทั่วไปก็คือใส่เหมือนเครื่องตัดหญ้าครับ ประมาณ 2-3 ฝาต่อลิตร ฝาของออโต้ลูป ฝาขวด ประมาณนั้นหรือว่าอาจจะใส่4 ฝาก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็เวลาเราหยุดใช้งานเนี่ย ต้องถ่ายน้ำมันออก แล้วก็สตาร์ทไล่น้ำมันในคาบูออก ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้คือหยุดใช้งานหมายถึงว่าหยุดใช้หลายวันอย่างเงี้ย ต้องถ่ายน้ำมันออกแล้วก็สตาร์ทไล่น้ำมันในคาบูออก เพื่อที่ว่าเวลาเราสตาร์ทมาใช้งานใหม่เนี่ย มันจะได้สตาร์ทง่าย แต่ถ้าเรามีน้ำมันค้างไว้ หยุดใช้งานไปนานๆแล้วน้ำมันค้างไว้เนี่ย คือน้ำมันมันระเหยมันจะเหลือแต่ออโต้ลูปมันเข้มข้น มันจะทำให้สตาร์ทติดยาก บางทีดึงกันจนมือพองก็ไม่ติด แต่ถ้าลืมจริงๆก็ การแก้ง่าย ๆ ก็คือ ตัวเนี้ยเปิดฝากรองออกมานะเปิดฝาครอบตัวคาบูออกมาตัวนี้ แล้วก็เอาโซนิกฉีดอัดเข้าไปเลยฮะให้ชุ่มๆแล้วก็ดึงไม่กี่ทีก็ติด เทคนิคง่ายๆแค่นี้ฮะบางคนไม่รู้ว่าดึงกัน เหงื่อท่วมก็ยังไม่ติด ครับ ลองกันเลยครับ ก็เปิดสวิตช์ on ครับแล้วก็โช้คมาที่ตำแหน่ง off นะอันนี้คือเครื่องเย็น โช้คมาที่ตำแหน่ง off เพื่อให้ตัวคาบูเนี่ยดูดน้ำมันเข้าก่อนตัวนี้เราปั๊มน้ำมันให้เต็มสายก่อนแยกน้ำมันให้เต็มสาย พอน้ำมันเต็มสายดีแล้วก็ โช้คมาอยู่ที่ตำแหน่ง off แล้วก็ดึงไม่ต้องไปดึงแรงครับดึงเรื่อยๆจนเครื่องยนต์มีเสียงปึ๊ดๆเหมือนจะติดอะไรเงี้ยหรือว่าติดแล้วก็โช้คไปที่ตำแหน่ง on ถ้ามันยังไม่ติดเราก็ดึงใหม่ ลองดูครับ นี่ติดเลยเนี่ยพออย่างนี้ปุ๊บเรา โช้คมาที่ตำแหน่ง on เลย ถ้าเรามาอยู่ที่ตำแหน่ง off ปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะท่วม แล้วเราก็สตาร์ทไม่ติด ตอนนี้ก็ติดละ อ้าวไม่ติด เวลาเจาะเนี่ยเราไม่ต้องกดนะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ย เวลากินดินเนี่ยจะเยอะอยู่แล้วเมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยดินเยอะเกินแล้วกำลังเครื่องไม่ไหว นะ คือเราพยายามยกให้ดอกเนี่ย พยายามให้ดอกหมุนไวๆแล้วก็เร่งเครื่องแรงๆแต่ว่าอย่าเร่งแรงต่อเนื่องกัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องยนต์มันระบายความร้อนไม่ทัน คือเราก็มีเร่งบ้างเบาบ้างเหมือนเบิ้ลๆนะ ลองดูครับ นี่ผมปลูกกล้วยครับใช้ระยะ2 เมตรก็ตัดไม้ไผ่เอามาง่ายดีครับ ตัดไม้ไผ่มา2 เมตรแล้วก็วางข้าม ก็ล็อกกันไว้ ก็จะไว